ก็มีการยืนยันกันว่าจะมากัน
ครับ
นะครับ ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยทำหนังสือ แจ้งมาที่สมาคมฟุตบอลไทยว่า
ครับ
ขอแจ้งให้ทราบว่าในแมตช์เนี้ยเราได้กำหนดวันที่ 7เดือนหน้าเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ย
ครับ ตอนแรกมีการกำหนดไว้ตรงนั้นแล้ว
มีการกำหนดเรียบร้อยแล้วก็แจ้งมา
อันนี้เป็นการกำหนดตั้งแต่เมื่อ1 ปีที่แล้วอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าเมื่อกลางปีอ๋อไม่ใช่ฮะ เขากำหนดประมาณสักผมคิดว่าเดือน
ที่มีการกำหนดว่า7 มิถุนายน
สิง หากันยาอะไรเนี่ยประมาณนี้นะ
ก็คือค่อนมาเลยจากกลางปีที่แล้วมาเล็กน้อยครับ
ครับ แล้วก็มีหนังสือยืนยันมาในช่วงรู้สึกจะเดือน ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกา
ครับ ครับ
นะครับยืนยันมา เป็นทางการและบอกเงื่อนไขมาด้วย
อืมอืม
บอกเงื่อนไขมาว่าFA Thailand
อ่าฮะ
สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง
อืมอืมอืม
เรื่องที่พักโรงแรม5 ดาวทั้งมากันทั้งหมด65 คน
คือต้องดูแลในเรื่องพูดง่ายๆคือว่า ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ใน
ที่นักเตะสิงโตคำรามเนี่ยทั้งชุดเนี่ยจะต้องเดินทาง
การเดินทางมา ครับ แล้วก็มีเรื่อง
ค่าเดินทางค่าที่พักรายละเอียดอะไรต่างๆทั้งหมด
ละเอียดยิบ แล้วก็ เรื่องโรงแรมที่พักก็จะต้องส่งคนมาดูว่าเหมาะสมหรือไม่อะไรต่างๆนะครับเรื่องพวกนี้สิ่งที่เป็นความต้องการของทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษเหล่านี้เนี่ยทางสมาคมฟุตบอลไทยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็มี รายละเอียดต่อไปก็คือ
ครับ
เรื่อง ลิขสิทธิ์ทีวี
อ่าฮะ
นะฮะ
มีการระบุ
มีกำหนดไว้เลยในนั้นเลย
มีการ ระบุไว้เลยเหรอครับ
นะฮะระบุไว้เลย
ว่า
ว่าต้องการให้ คือความจริงแล้วผมเล่านิดหนึ่งว่า
ครับ
เรื่องลิขสิทธิ์ทีวีเนี่ย ตามระเบียบของฟีฟ่าข้อบังคับของฟีฟ่าเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ถ้าแข่งที่ประเทศไหน
ครับ
ประเทศนั้นก็จะเป็นเจ้าของสิทธิ์ทั้งหมด
เป็นผู้ที่จะได้สิทธิ์ตรงนั้น
ได้สิทธิ์ทั้งหมดทั้งถ่ายทอดภายในประเทศและถ่ายทอดออกไปต่างประเทศ
คือพูดง่าย อังกฤษไปแข่งกับประเทศไหนก็ตามประเทศที่เชิญอังกฤษไปแข่งก็จะได้
ก็ได้ลิขสิทธิ์
สิทธิ์ลิขสิทธิ์ตรงนั้น
ตามข้อบังคับ
แล้วถ้าอังกฤษมาแข่งกับไทยถ้าเกิดเกมที่ว่านี้จริง
ครับ
ไทยเราก็จะได้ลิขสิทธิ์ตรงนี้
เราได้ลิขสิทธิ์โดยอัตโนมัติหรือตามระเบียบของฟีฟ่าอยู่แล้วนะครับ
ตามระเบียบอยู่แล้วครับ
แต่ว่าทางอังกฤษเองเนี่ยแจ้งความต้องการ
ครับ
คือแจ้งข้อเรียกร้องมาว่า ถ้าเขาจะมาเนี่ย
อ่าฮะ
เราจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายตามนี้
ครับ
แล้วก็ลิขสิทธิ์ทีวี
อืม
ที่กลับไปยังอังกฤษเนี่ยเขาขอสงวนไว้
อืม อืมถ้ากลับไปทางอังกฤษคือ
หมายถึงว่าถ่ายทอดกลับไปเนี่ย
เราได้เฉพาะของทาง
นะ เราก็ถ่ายทอดในบ้านเราหรือสมมุติว่ามาเลสิงคโปร์อะไรต่างๆใจนะซึ่งความจริงมันไม่มีมูลค่าอะไรเพราะแมตช์อย่าง
เราอ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
friendly match อย่างนี้เนี่ยมันก็ไปทำอะไรไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอก
แต่ที่ลอร์ดเดวิดทริสแมนเนี่ย มีการกล่าวหาคือกล่าวหา เรื่องว่าทางคุณวรวีขอลิขสิทธิ์ที่จะจัดในไทยนี้
เขาไม่รู้ไง เขาพูดไปเนี่ยผมถึงบอกว่า
ครับ
ผมเห็นข้อกล่าวหาเนี่ยผมก็รู้สึกว่า <laughs> คือลอร์ดเทรสแมนเนี่ย ไม่ใช่เป็นคนในวงการฟุตบอลมาก่อนเขาเป็นนักการเมือง
ครับครับ
เขาไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรต่างๆแล้วในปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการตั้งผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายขึ้นมาเพื่อจะ ดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่งที่เขาไปกล่าวหาโดยที่ มีบทความบางบทความบอกว่าเป็นเรื่องที่คนที่ทำงานอยู่กับเขาเนี่ยเซอร์ไพรส์มากว่าเอ๊ะทำไมไปพูดอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายว่าถ้าอย่างที่คุณจ้าคุณสาธิตถามผมว่าผมหนักใจผมไม่หนักใจเพราะว่า หนึ่งเขาไม่รู้กฎระเบียบอยู่แล้วแล้ว
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมมีหนังสือที่เป็นทางการจากเขา
คือคุณวีบอกว่าไม่หนักใจเพราะว่า ไม่ได้มีความผิดตามข้อกล่าวหาของเขาเลย
ผมไม่ได้มีความผิดตามข้อกล่าวหาของเขาเลยเพราะว่าพอเขาพูดมาเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ผมเหมือนกับ ผมคิดว่าเขาคง ไม่ได้รับการแนะนำปรึกษาหารือกับในส่วนที่ทำหนังสือถึงผมมาเป็นทางการ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแล้ว อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของระเบียบข้อบังคับของฟีฟ่ากำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับผมได้คุยกับคุณวรวี มะกุดีรักษาการนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ช่วงแรกคุณวรวีได้ชี้แจงเรื่องต่างๆทั้งหมดเกี่ยวกับการที่ทีมชาติไทยเราตอนแรกจะโดนแบนถูกตัดสิทธิ์คือถูกปรับให้แพ้แล้วก็ตกรอบในฟุตบอลปรีโอลิมปิกนะครับแต่หลังจากนั้นถ้าดูตามเหตุและผลจากที่คุณวีได้อธิบายมาก็น่าจะมีความเป็นไปได้ที่ว่าเราไม่ได้ผิดเพราะว่าสุจริตจันทกลถ้าบอกว่าโดนโทษแบนอยู่แล้วลงสนามในความเป็นจริงก็คือ ใช้โทษแบนหมดไปแล้วในฟุตบอลเอเชียนเกมเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมาปรับทีมไทยเรานะครับคราวนี้มาถึงข้อกล่าวหาที่คุณวรวีโดนลอร์ดเดวิดทริสแมนอดีตประธานสมาคมฟุตบอลอังกฤษได้กล่าวหาในเบื้องต้นนี้อย่างที่ผมได้ถามและคุณวรวีก็ได้ชี้แจงแล้วนะครับว่าไม่ได้หนักใจอะไรเลยเพราะว่าไม่ได้กระทำความผิดอะไรตามข้อกล่าวหาใดทั้งสิ้นแต่แน่นอนครับเรื่องนี้มันจะมีอีกหลาย หลายมุมหลายแง่ที่ผมคงจะต้องคุยกับคุณวรวีในช่วงครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะครับเพื่อให้ทุกๆท่านแฟนรายการท่านผู้ชมทั้งหมดที่ติดตามแล้วก็สนใจอยากจะรู้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้รับทราบอย่างกระจ่างว่า ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีคนถามเอ๊ะทำไมไม่ถามมุมนี้ทำไมไม่ถามมุมนี้เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับพักกันครู่เดียวครับแล้วผมจะกลับมาพูดคุยกับคุณวรวีในทุกแง่ทุกมุมเพื่อให้ทุกๆท่านได้เกิดความกระจ่างที่สุดนะครับว่า คุณวรวี เป็นตามที่เขากล่าวหาหรือว่าไม่ได้เป็นตามที่กล่าวหานะครับเราพักกันครู่เดียวครับ บิ๊กจ๊ะ เจาะกีฬา กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของบิ๊กจ๊ะเจาะกีฬาครับ ผมพูดคุยอยู่กับคุณวรวีมะกุดี รักษาการนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประเด็นหลักๆ หลังจากเรื่องของปรีโอลิมปิกที่เรียกว่าได้รับความกระจ่างกันไปแล้วนะครับ มาถึงข้อกล่าวหาที่ทางอดีตประธานสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ลอร์ดเดวิดทริสแมนได้กล่าวหาบอร์ดบริหารฟีฟ่า4 คนหนึ่งในจำนวนนั้นมีชื่อของคุณวรวี ในลักษณะเกี่ยวกับว่าต้องการ พูดขอรับผลประโยชน์เหมือนกับติดสินบนอะไรทำนองนั้นนะครับ คราวนี้ก็ได้ พูดคุยกับคุณวรวีไปแล้ว เรื่องที่ทีมชาติอังกฤษจะมาแข่งกับไทย ซึ่งเป็นจุดที่ลอร์ดทริสแมน บอกว่าคุณวรวีเนี่ยเรียกขอค่าลิขสิทธิ์ที่จะ ถ่ายทอดในการที่อังกฤษจะมาแข่งที่ประเทศไทย ซึ่งคุณวรวีก็บอกว่าซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะได้ตามที่ฟีฟ่าระบุอยู่แล้วนะครับ
ครับได้อยู่แล้วนะครับครับ ครับ
แล้วที่คุณวรวีได้บอกว่า ตามโปรแกรม อังกฤษเนี่ยตอนแรกยืนยันแล้วว่า 7 มิถุนายนของปีนี้ก็คือ
ครับ
ถ้านับจากวันนี้เหลืออีกไม่ถึง1 เดือนข้างหน้า ถ้าเป็นไปตามโปรแกรมเดิมอังกฤษจะมาเตะ
ครับ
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 แล้วเพราะอะไรโปรแกรมนี้ถึง
ถูกยกเลิกไป
ถูกยกเลิกไปครับ
ครับครับโอเคผมย้อนกลับไปนิดหนึ่งตรงที่ในเรื่องที่ลอร์ดทรัสแมนได้พูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ผมขอชี้แจงอีกนิดหนึ่งว่าการพูดคุยกันในเรื่องการเชิญทีมชาติอังกฤษเนี่ย
ครับ
เป็นการคุยไม่ใช่ผมเอาบริษัทส่วนตัวผมไปคุย
คุยในฐานะ
หรือ
สมาคมฟุตบอล
<laughs> ผมคุยในฐานะสมาคมฟุตบอล
ครับ
มีจดหมายอย่างเป็นทางการตอบโต้กันในฐานะของสมาคมฟุตบอล
อ่าฮะ ครับ
และอย่างที่ผมเรียนคุณสาธิตว่า มีจดหมายที่เป็นทางการจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษแจ้ง
ครับ ครับ
ความต้องการความ เรื่องที่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมการให้กับทีมชาติอังกฤษ
ครับ ครับ
และก็ระบุเงื่อนไขในเรื่องของ ลิขสิทธิ์ทีวีไว้ด้วยอย่างชัดเจน
อย่างที่คุณวีได้บอกตั้งแต่ช่วง ก่อนพักเบรกก็คือว่าเป็นการเจรจากันระหว่างสมาคมฟุตบอลกับสมาคมฟุตบอล
ครับ
ของไทยกับอังกฤษโดยตรงโดยคุณวรวีในฐานะนายกสมาคมณเวลานั้น
ครับ
ก็ต้องเป็นผู้ที่จะดำเนินการ
ครับ
พูดคุยเจรจา
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ผมคิดว่าถ้าเรื่องสมมุติว่ามีผลประโยชน์เกิดขึ้นสมมุตินะฮะ
ครับ ครับ
มันก็ต้องตกอยู่กับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
อ่าฮะ
นะครับ
เป็นไปไม่ได้ที่คุณวรวีจะเจรจาแล้วก็ได้รับผลประโยชน์เข้าส่วนตัว ไม่มีทางเป็นไปได้เลย
สมาคมฟุตบอลอังกฤษเป็นสมาคมฟุตบอลระดับโลก
ครับ เรียกว่าเก่าแก่ที่สุดในโลก
ไม่มีใครกล้าที่จะเอา เรื่องตรงนี้ซึ่งเป็นผลประโยชน์เนี่ยเอามาแอบให้กับคนนั้นคนนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ
ครับ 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 แต่คราวนี้
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันทั่วไปหมด
ครับ อ่า ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นการปฏิบัติแบบสากลว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นมันจะไปอยู่ตรงไหนอะไรต่างมีการรู้รับรู้กัน
ครับ
โดยกระจ่างแจ้ง
แล้วอย่างที่คุณรวีบอกว่าทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษก็ได้แจ้งมาว่ามีรายการอะไรบ้างที่ไทยเราจะต้องรับผิดชอบถ้าอังกฤษมาแข่งวันที่7มิถุนายนจริง
ครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับแล้วก็ยังมีระบุ
ครับ ครับ ครับ
เงื่อนไข อันหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ทีวี
ครับ
นะครับ ว่าการถ่ายทอดที่จะกลับไปยังอังกฤษนั้นเนี่ย อังกฤษขอสงวนไว้
อันนั้น อังกฤษขอสงวนไว้
ครับซึ่งนอกนั้น
ไทยเราจะไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ไปได้อะไรตรงนั้น
ซึ่ งอื่นๆแล้วเนี่ยคุณค่าแทบจะไม่มีเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนแต่ว่าผมเข้าใจว่า ลอร์ดเดวิดเทรสแมนเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ทราบรายละเอียดตรงนี้
อ่าฮะ
ในการติดต่อระหว่างสมาคมต่อสมาคมเขาไม่ทราบตรงนี้
แต่คราวนี้ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า
ครับ
ที่ลอร์ดเทรสแมนเนี่ยกล่าวหาคุณวรวีว่าขอ ค่าลิขสิทธิ์ตรงนี้ คนฟังโดยทั่วไปจะมองว่าเป็นการเจรจากันระหว่างคุณวรวีกับลอร์ดเทรสแมนโดยตรง จริงไหมครับ ที่ลอร์ดเทรสแมนกล่าวหาอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่า คุณวรวีได้ขอกับตัวเขาโดยตรงซึ่งในความเป็นจริงอย่างที่คุณวรวีอธิบายก็คือ
ลอร์ดเทรสแมนเนี่ย
ครับ
พบปะกับผมน้อยมาก
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาเป็นประธานฟุตบอลอังกฤษเพิ่งเข้ามาใหม่ผมโดยส่วนตัวผมไม่รู้จักกับเขา
ครับ ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วย
ไม่รู้จักกับงานส่วนตัวเพราะว่า
ครับ
เดิมนั้น เจฟทอมสัน
ครับ
นะนายกคนเดิมหรือประธาน ฟุตบอลอังกฤษคนเดิมเนี่ย
คนเดิมอ่าฮะ
อันนี้ผมรู้จักเป็นอย่างดี
นะฮะ
นะครับแต่ว่าพอตอนหลังมีการเปลี่ยนแปลงนะครับลอร์ดเทรสแมนเป็นนักการเมือง
ครับ
ที่ถูกยกเขาเอาเข้ามาวางอยู่ในตำแหน่งตรงนี้
ครับ